สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC นะฮะมาทัตตี้นะครับ วันนี้ก็ เจอกับผมอีกแล้วนะฮะมาตัตตี้นะครับ วันนี้ก็อยู่ที่สาขา 3 นะฮะสาขา รามอินทรากม 7 นั่นเองนะฮะออโต้คาซ่านะครับล็อก B 4/1 ถึง B 4/3 นะครับ วันนี้นะผมมากับรถครอบครัว 7 ที่นั่งนะฮะก็คือรถ PPV นั่นเองนะครับเผื่อลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถครอบครัวนะครับ ไว้ใช้งานนะฮะกลับบ้านในช่วงปีใหม่หรือว่าไปเที่ยวช่วงปีใหม่นะครับ วันนี้ก็หยิบเจ้าตัว Misubishi Pajero Sport นะฮะทั้ง 2 คันนี้เลยอยู่ด้านหน้านี้นะครับ ก็ 2 คันนี้นะครับเป็นตัวรุ่นเครื่องดีเซล 2.5 GT นะครับเป็นปี 16 กับปี 18 นั่นเองนะครับ ก็บอกได้เลยว่าตัวรถครอบครัวนะฮะในส่วนของตัวแบรนด์ Misubishi Pajero เนี่ยบอก ออปชั่นฟังก์ชันของเขาเนี่ยคือล้นหลามเลย แล้วก็ในส่วนตัวเอกลักษณ์นะฮะโฉมรูปลักษณ์ของเขาเนี่ยคือดูสปอร์ตมากๆนะครับ ราคาจะเป็นยังไงในส่วนของตัวรายละเอียดของเจ้าตัว Pajero ทั้งสองนี้จะเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวรอติดตามชมกันเลยนะครับ ก็สำหรับลูกค้าที่เข้ามาแล้วนะครับ ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe และกดกระดิ่งทางช่องของผมด้วยนะฮะเดี๋ยวผมนะฮะก็จะพาไปชมทั้งสองคันนี้เลยนะครับอ่ะ ก่อนหน้า คันแรกเดี๋ยวเรามาดูคันสีดำกันก่อนเลยนะฮะคันนี้ก็จะเป็นเจ้าตัว Pajero Sport นะครับ 2.4 GT นะครับ เป็นตัวปี 2015.16 นั่นเองนะครับป้ายทะเบียนนี้เลย 6กไก่ททหาร 5662 กรุงเทพมหานครนะครับ รถคันนี้บอกได้เลยว่าเป็นรถบ้านแท้ๆนะครับมือเดียวจากห้างเลยนะฮะ ราคานะครับป้ายแดงก็อยู่ประมาณล้านกว่าบาทนะ แต่ตอนนี้ราคาขายเพียง 779,000 บาทเท่านั้นด้วยนะครับ ก็ไม่แพงนะคันนี้ก็ลูกค้าเครดิตดีออกรถ0 บาทแถมเงินเหลือได้อีกนะฮะนะครับผ่อนอยู่ประมาณ 15,000นั่นเองนะครับ ก็ถ้าสนใจก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับ คันนี้ก็จะเป็นตัว Minor Change แล้วนะครับ Minor Change แล้วก็เป็นรูปโฉมแบบนี้เลยนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์เลนนะครับ ลูกแก้วนะครับ ไฟต่ำไฟสูงอยู่ในหลอดไฟเดียวกันเลย แล้วก็ในส่วนตัวกระจังหน้าของเขานี่คือโดดเด่นเลยนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของเจ้าตัว Pajero เลยนะครับ กระจังหน้าจะเป็นสีโครเมียมนะครับนะแล้วก็จะมีตัวสีดำๆคล้ายๆ แบบรังผึ้งมีโลโก้มิตซูบิชิอยู่ตรงกลางนะครับ มีไฟสปอตไลท์คู่หน้ามาให้ด้วยนะครับนี่นะฮะสวยๆเลยนะครับ ย้ำอีกครั้งนะราคา 779,000 บาทนั่นเองนะครับลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยแล้วก็คันนี้เจ้าของเก่านะครับติดตัว rack Carryboy มาให้เรียบร้อยแล้ว ตัวรถเดิมๆไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเลยนะฮะลูกค้านะครับโคมไฟแบบใสๆเลยแล้วก็ตัวรถบางๆมากนะครับโคมแสงต่างๆสวยๆยางคันนี้นะครับใส่มาเป็นยางยี่ห้อดันล็อกมานะครับ ยางบอกได้เลยว่ายางใหม่เลยนะครับปี 2022 เลยนะครับสัปดาห์ที่ 14โหใช้ได้นานเลยนะ2 ปี 3 ปีได้เลยนะครับลูกค้านะครับไซส์ยางของเขานะครับจะเป็นไซส์ซีรีส์ 26560 R18 ล้อแม็กสเปคเดิมจากโรงงานขอบ 18 นิ้วดิสเบรกด้วยนะครับซุ้มล้อต่างๆสวยๆเลยนะครับแบบนี้เลยแล้วก็บันไดจะเป็นอลูมิเนียม นี่นะครับสเกิร์ตมาให้เรียบร้อยกระจก จะเป็นพับปรับไฟฟ้าแล้วก็เป็นเวลาเราล็อกเนี่ยจะเป็นแบบออโต้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ กระจกเป็นสีโครเมียมมีไฟเลี้ยวติดมาให้เรียบร้อยนะครับ รีโมทเป็น NT แล้วนะครับสามารถ NT แล้วเวลาเรากดปลดล็อกเนี่ยกระจกจะเปิดแบบออโต้เลย นี่นะครับ เวลาเราปิดก็ ปิดแบบออโต้นะครับผมเบ้าเปิดจะเป็นสีโครเมียมนะครับกุญแจอัจฉริยะอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับติดฟิล์มมาให้ประมาณ 40% รอบคันเลยนะครับนะมี rack หลังคามาให้เรียบร้อยนะครับผมนะตัวรถคือเดิมๆคัสซีนะครับดำเมียมเลย นะสวยๆนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็มาดูด้านท้ายของเขานะครับ ไฟท้ายนะก็เป็นไฟท้ายแบบ LED แล้วนะครับนี่เลยนะครับ ไฟถอยไฟเลี้ยวจะเป็นหลอดไส้ธรรมดานะครับแล้วก็คันนี้ให้มาเป็นเซ็นเซอร์4จุดเลยนะด้านหลัง มีกล้องถอยหลังมาให้ด้วยนะครับไฟเบรกดวงที่3สปอยเลอร์นะครับ แล้วก็ในส่วนตัวกระจกด้านหลังติดไล่ฝ้าแล้วนะครับเรามาดูภายในกันนะฮะว่าคันนี้จะเป็นยังไง นะครับ อันนี้ยังไม่เป็นแบบประตูยังไม่เป็นไฟฟ้านะครับยังเป็นแบบแมนนวลธรรมดานะครับนะตัวนี้จะเป็น 2.4 GT เฉยๆไม่ใช่ 2.4 พรีเมียมนะครับถ้าพรีเมียมจะเป็นไฟฟ้านะครับนี่เลยนะครับรายละเอียดน็อตต่างๆเดิมๆเลยนะฮะลูกค้านี่เลย สวยๆนะครับรถเดิมๆนะครับแล้วก็เบาะเนี่ยสามารถพับราบไปเลยนะครับมีกล้องนะครับเก็บสัมภาระต่างๆมาให้เรียบร้อยนะครับ แอร์ก็จะเป็นแบบแอร์ราวนะครับมิตซูบิชิเนี่ยคือเอกลักษณ์ของเขานะครับแอร์จะอยู่ด้านข้างนะซ้ายขวาแล้วก็จะมีจอมาให้นะฮะขนาด10นิ้วตัวอยู่ตรงกลางนะครับ นะครับดูหนังฟังเพลงอะไรได้หมดเลยแล้วก็เบาะภายในจะเป็นสีดำแบบนี้นะครับ นะครับถ้าลูกค้าจะไปดูรีวิวที่ผมทำแยกมาก็มีนะครับไล่ไปดูได้เลยในช่องผมนะครับ นี่สำหรับคันนี้นะฮะ 779,000 บาทนั่นเองนะครับอ่ะพาไปดูด้านในหน่อย นะครับ นี่ภายในก็จะเป็น สีดำนะครับแบบนี้เลย นะสวยๆนะครับสำหรับ มารีวิวให้คุณลูกค้าได้ดูนะครับนะเผื่อจะหารถนะครับไว้ใช้งานช่วงกลับบ้านปีใหม่ไปเที่ยวปีใหม่นะครับนะเผื่อยังไม่ได้เจอรถนะครับก็แนะนำนะเจ้าตัว Pajero 2 คันนี้นะครับก็ ขอฝากด้วยแล้วกันนะครับใครชอบ คันนี้ก็ติดต่อมาได้เลยนะครับเบอร์ 084-384-8404 นะครับย้ำอีกครั้งนะสีดำคันนี้จะเป็นตัว Pajero Sport 2.4 GT นะครับปี 2015.16 นั่นเองราคาเราขายที่ 790,000 779,000 บาทเท่านั้นนะครับอ่ะ พามาอีกคันหนึ่งนะครับคันนี้ก็จะเป็นรถบ้านนะครับลูกค้านำมา turn นะครับ เอาตัว Pajero คันนี้นำมา turn กับตัว Porsche Cayenne นะครับนะอันนี้เป็นรถบ้านเลยนะครับมือเดียวด้วยนะตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นเดียวกันเลยนะครับ 2.4 GT นะครับปี 2018 นะครับคันนี้ราคาขายอยู่ที่ 800,000 นะครับ 800,000 บาทนะครับนะเดี๋ยวสอบถามได้เลยคันนี้จะเป็นสีบรอนซ์นะครับอันนี้ก็เขามีมาให้ ตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้ามาให้4จุดนะครับมีที่ล้ามโคมไฟมาให้ด้วยนะครับนะตัวโฉมก็โฉมเดียวกันเลยแต่ว่าคนละปีนะครับคันนี้ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนเหมือนกันนะครับนี่เลยกระจังหน้าก็จะได้เป็น แบบ นี้เลยนะครับสวยๆ นะครับ นะตัวเครื่องดีเซลเหมือนกันนะฮะขนาด 2.4 ลิตร 181 แรงม้านั่นเองนะครับนะแล้วก็ล้อแม็กของเขาจะเป็นล้อแม็ก4 two-tone นะครับกับปี 18 คันนี้รัดด้วยกับยางยี่ห้อดันล็อกเช่นเดียวกันนะครับ นะเป็นยางปี 2021 นะครับนะคันนี้ก็จะได้เป็นดิสเบรกเหมือนกัน นะครับ สวยๆนะครับก็ ต่อกันเข้ามาได้เลยนะฮะคันนี้ นะครับป้ายทะเบียน7กไก่ยอยักษ์8380ป้ายทะเบียนสวยด้วยนะคันนี้ นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูภายในนะครับ นี่นะครับภายในก็เป็นโทนสีดำเหมือนกันนะฮะตัวรถเดิมๆเหมือนกัน นะฮะน็อตไม่มีขยับ สวยๆเลยน็อตไม่มีขยับเลยนะฮะลูกค้าแล้วก็เบาะเขาจะติดในส่วนตัว โฟมมาให้เรียบร้อยนะครับมีจอมาให้เหมือนกันนะครับแต่คันนี้นะครับมี รู้สึกว่าเขาจะติดจอ Android มาให้นะครับด้านหน้า นี่นะครับ นี่นะครับ คันนี้ไมล์170,000นะฮะลูกค้านะครับผมนี่มีจอ Android มาให้นะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับสักครู่ นี่นะครับมีจอ Android ขนาด 9 นิ้วนะครับผมนี่รองรับในส่วนตัว FM AM นะครับแล้วก็ Hotspot เปิด YouTube เปิดเน็ตได้หมดเลยนะครับ มีกล้องถอยหลังอะไรให้ครบเลยนะครับ เกียร์ออโต้นะครับแล้วก็เบรกมือก็จะเป็นแบบโคแล้วนี่เลย นะครับแล้วก็ในส่วนตัวกระจกด้านหลังก็จะเป็นแบบตัดแสงให้มาเรียบร้อย นะครับเป็นเบาะไฟฟ้านะครับก็ ชอบคันไหนนะครับก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยที่เบอร์084นะครับ384 8404นะครับ มาทัตตี้นะครับแต่ว่าถ้าสนใจนะครับทั้ง2คันนี้จอดอยู่ที่ รามอินทรากม.7นะฮะออโต้คาซ่า ล็อก B4/1 ถึง B4/3 นะครับก็ขอฝากด้วยแล้วกันนะครับสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถครอบครัว7ที่นั่งนะครับนะผมขอแนะนำเลยเจ้าตัว Pajero Sport เนี่ยขับดีมากแล้วก็ในส่วนตัวสมรรถนะของเขาเนี่ยแรงมุงแรงม้าคือแรงแน่นอนนะครับก็ขอฝากด้วยแล้วกันนะครับก็สนใจยังไงติดต่อหาผมได้เลยที่เบอร์084 384 8404 add ไลน์ได้เลยนะครับหรือว่าเข้ามาชมรถตัวจริงมาทดลองขับกันได้เลยจอดอยู่ที่รามอินทรากม.7นะครับเปิดบริการทุกวันไม่มีวันหยุดเลยนะครับ อ่ะก่อนจากกันเดี๋ยวย้ำราคาอีกทีนะสีดำนะครับก็จะเป็น รถปี 2015.16 ราคา 779,000 บาทนะครับนะได้เป็นตัว 2.4 GT เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็สำหรับตัวสีบรอนซ์นะครับเป็นตัว 2.4 GT เหมือนกันนะครับ สีบรอนซ์ เราขายอยู่ที่นะครับ 800,000 นะครับ 25,000 บาทนะครับ825,000 บาทเป็นปี 18นะครับผมนะก็ได้เป็นยางใหม่นะครับ แล้วก็เป็นรถบ้าน มือหนึ่งมือเดียวจากห้างเลยนะครับก็ขอฝากด้วยแล้วกันนะครับชอบคันไหนยังไงก็ติดต่อมาได้เลยนะครับก็ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe และกดกระดิ่งทางช่องของผมให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมนะครับมาทัตตี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ